พี่ดีไซน์อุ้มเออโอ้โหอุ้มไหวไหมเนี่ยอุ้มไหวไหมเนี่ย เอาอะไรมาล่อโอ้ร้องไห้เลย เออป้อนนะแต่น้องตักไม่ได้เฉยๆอร่อยมากอร่อยทิพย์
ลมอร่อยมากค่ะ
ลมอร่อยมากเลยคนนี้แย่ง ดีไซน์ดีไซน์จะเลี้ยงน้องใช่ไหมคะ น้องฟูรินนะคะเป็นน้องของใคร น้องของคนนี้ น้องของพี่กังฟูไปไปหาน้องกันเมื่อกี้น้องมาแล้วน้องหายไปไหนไปดีไซน์ไปค่ะวันนี้มีภารกิจเลี้ยงน้องนะคะทุกคนหลังจากที่ไปทำอะไรมา
เล่นมา
น้
เล่นน้ำหลังจากที่ไปเล่นสวนน้ำมากันสามชั่วโมงครึ่งนะสภาพผมกับหน้าดีไซน์ก็เลยเป็นอย่างนี้เลยนะปะ
ตัวร้ายอยู่นี่
ตัวร้าย ตัวร้ายเลยเหรอ ตัวแค่นี้ร้ายเหรอ
ร้าย
ตัวแสบเลยใช่ไหม
ตอนตอนนอนมาตบ
สวัสดีค่ะฟูลิน
เนี่ยเขาเรียกตัวร้าย
สวัสดีค่ะ
ตอนนอนอ่ะมาตบหัว
พี่ดีไซน์มาหาน้องอ่ะ
ตอนนอนก็มาตบ
พี่ดีไซน์มาเลี้ยงน้องอ่ะดูอะไรลูก
ทำอะไรฮะเมื่อคืนตบหัวหัว
<laughs> ตบหัวพี่เลยเหรอ นั่นนั่นนั่นจะทำอีกแล้วนั่น <laughs> นั่น <laughs> พี่ดีไซน์จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย น้องแสบนะ
ไม่น่าจะไหวอ่ะ
น้องแสบนะเลี้ยงไหวไหม ฮะฟูลินคะ
ขาพี่แกงทำอะไรพี่
พี่ดีไซน์อุ้มน้องได้ไหม ให้พี่ดีไซน์อุ้มไหม
เอ้าไม่บอก
อ๋อได้พี่ดีไซน์น้องพยักหน้าแล้วนั่นไงน้องมาหาพี่ดีไซน์แล้วน้องจำได้ เอาอุ้มดิอุ้มดิน้องให้อุ้มอ่ะ
อืม อืมจำที่ตัวเองไม่ได้
อ่ะพี่อุ้มพี่ดีไซน์อุ้ม พี่ดีไซน์อุ้มเออโอ้โหอุ้มไหวไหมเนี่ยอุ้มไหวไหมเนี่ย จำนะ
เธอไอติมเหอะ
น้องจำได้อ่ะกินเลยน้องกินเลยน้องกินไอติมเลย
มา
ไอติมเข้าคอ
<laughs> เอาจะมาแย่งเขาอุ้มทำไมตัวเองอยู่บ้านไม่อุ้มน้องเลยที่อย่างนี้มาแย่งเขาอุ้ม
เออ น่ะจะให้อุ้มไหมล่ะเอาไป
เออเอาอุ้มเลยอุ้ม แหมที่มีคนอื่นมาอุ้มนี่แย่งอุ้ม
เร็วๆหนัก
<laughs> หนัก หนัก ดีไซน์ลองขอกินไอติมสิน้องจะให้กินไหม
กินไหนได้ไหม
ป้อนพี่หน่อยได้ไหม
กินไหนได้ไหม
เอาป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ว่าหน่อย
อี อี
เอาป้อนหน่อยป้อนหน่อย
อี อี
เอาป้อนพี่ป้อนพี่แล้วป้อนพี่ป้อนใคร
ป้อนใคร
ป้อนใครป้อนใคร
ป้อนใคร
ป้อนใครป้อนใครเอ้ยป้อนพี่ดีไซน์ตั้งเม็ดหนึ่ง
มา
ได้กินยังเอ้ยอันนี้แย่งไอติมน้อง มีคนแย่งไอติมน้อง
ทำหน้า ทำหน้าเหวอเลย
มีคนแย่งไอติมน้องเดี๋ยวโดนแล้วเดี๋ยวโดนช้อน <laughs> ใช่ไหมฟูลินเดี๋ยวกังฟูจะโดนช้อนใช่ไหม
เดี๋ยวโดนหมักเงี้ยลูบุลิน
ช้อนแกง
ช้อนแกงไง
เนี่ย เอาไหมพอแกง
อย่า <laughs> ตัวเองนั่นแหละสอนน้องอ่ะน้องเลยตีตัวเองอ่ะใช่ไหม ฟูลินพี่ดีไซน์ขอกินอีกได้ไหม อ่ะไหนพี่พี่ดีไซน์ป้อนเนี่ยพี่ดีไซน์ยังไม่ได้กินเลยค่ะป้อนพี่หน่อยได้ไหม
อืม
ให้น้องทำเองถ้าน้องจะป้อนอ่ะอ่ะป้อนพี่ดีไซน์ได้ไหม
อ่า
ดี
ตักไม่ได้สักอันตักไม่ได้สักอัน
อ่า
เออป้อนนะแต่น้องตักไม่ได้เฉยๆอร่อยมากอร่อยทิพย์
ลมอร่อยมากค่ะ
ลมอร่อยมากไอ้คนนี้แย่งไอติมน้องเฮ้อทุบเลยทุบเลยทุบฟูลินทุบน้องเดือดร้อนแล้วทุบทุบเลยทุบ
ตีเลย
ทุบ ทุบทุบเลย โดนช้อนแกงนี่แน่ นี่แน่โดนช้อนแกงเลยเอาช้อนแกงทุบหัวเลย เอาช้อนแกงทุบหัว เอาช้อนแกงทุบหัวนั่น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 เอาช้อนแกงทุบหัวเลย
ดูสายตามอง
นั่น ทุบหัวเลยช้อนแกงทุบหัว ช้อนแกงทุบหัว
กินลมเหรอล่ะ
ได้กินไหมล่ะ <laughs> ตักขึ้นมานะแต่ไม่มีสักเม็ดใช่ไหมพี่ดีไซน์ เพราะว่าช้อนมันใหญ่ไงช้อนใหญ่กว่า ช้อนใหญ่เนี่ยน้องไหนดูนี่น้องตักได้ไหม ช้อนมันใหญ่เนี่ยมันตักไม่ได้สักเม็ดเนี่ย <laughs> สู้เหรอสู้เหรอ อุ้มเออ อุ้ม ลองไอติมน้องหกอ่ะเออน้องจะเล่นน้องจะเล่นน้องจะเล่นกินไอติมก่อนกินไอติมก่อน
ทุบเลยทุบเลย
เดี๋ยวฟู เดี๋ยวฟูมันจะโดนช้อนแกงเนาะทุบเลยทุบทุบ
แล้วลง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 
<laughs> เดี๋ยวฟูมันจะโดนช้อนแกงเนาะ <laughs>
โอ้จะทำอะไรกันแน่
เอาไอติมก็จะเล่นรถเลยรถก็จะเล่นไอติมก็จะกิน
หวงหวง
อืมหวงเออสู้แล้วสู้นี่เห็นไหมคนสอนน้องไงลูกเห็นไหมแล้วก็หาว่าน้องเกเรเนาะ เออแล้วก็หาว่าน้องแสบเนาะ ตัวเองสอนน้องอ่ะเนาะ โอ้พี่ดีไซน์ป้อนพี่ดีไซน์ป้อนตักได้แล้วเหรอ อาจารย์ ได้แล้วได้กินแล้วอ่ะ <laughs> ได้กินแล้วได้กินแล้ว
ฮะถือ
ดูผมดูผมผมยุ่ง
ถือ
เอาน้องถือน้องถือ เออเอาป้อนใส่ปากใส่ปากใส่ปากป้อนใครป้อนใครเอาป้อนพี่ป้อนพี่
กิน อ่า
อือหืออร่อยพี่บอกลาปาก <laughs> ดูน้องดูดีไซน์น้องมาดูจออุ้ยใคร
ตื้อตื้อตื้อ
เอามายั่วน้องอีกแล้วอ้าววางเลย อ่าวางเลย
อื้ออื้อ
มันชอบแกล้งน้องนะนะ <laughs> เอาอะไรมาล่อโอ้ร้องไห้เลย
ไปย่างไปย่างทำย่างนะขำคอนะ
ห้ามนะอย่าเพิ่งยัดน้องน้องร้องไห้อยู่ให้น้องจับให้น้องจับ
ติดคออย่าง
<laughs> ไม่ร้องแล้วเงียบแล้ว
ไอติมหายเลย
นี่ไอติมอยู่นี่น้องกินอยู่ไหมอ่ะ
แล้วช้อนอ่ะ
ช้อนไม่ได้แล้วช้อนอ่ะ ช้อนเปื้อนแล้วน้องเอาไหม น้องต้องเทใส่ปากเลยนะลูกช้อนเปื้อนแล้วเทใส่ปากเลยเทเทใส่ปาก
ยกไป
ยกยกอีกยกยกอีกเออยกยก <laughs> ยก ได้ยังโอเค ไปแล้ว มันมีคนคอยแกล้งน้องนะทุกคน น้องมัมแมมน้องมัมแมม ไหนดูหน้าสิ
ที่มัน
เอ้ยเอ้าน้องมาแล้วน้องจะอุ้มน้องจะเล่นด้วย น้องจะเล่นด้วยฮะเฮ้ยไหน
ไหน
ไหน
กดแมว
เอ้ยกอด คือรูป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 
เอาแมวไปแล้วแมว
หัวเราะหัวเราะอะไร หัวเราะอะไร หัวเราะอะไรกันหัวเราะกับพี่ดีไซน์ ไปแล้วแมวไปแล้ว ไปแล้วมอมแมม มอมแมม โอ้โห ยกทีแทบหงายหลัง นี่ไงน้องจะจัวใหญ่ใครอยู่ไหนกล้อง หัวเราะกันหัวเราะ หัวเราะกัน เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานกันเอ้ย อ้าวเด็กโคงเล่นของน้องซะแล้ว ระวังของน้องพังด้วยนะ น้องตามเอาของน้องคืนแล้ว เอาอะไรลูก
เอาของเล่น
พี่ดีไซน์
เล่นไม่ได้
พี่ดีไซน์ชอบอุ้มน้อง